สวัสดีจ้า วันนี้ป้าเภาจะมาตัดต้นไม้หลังบ้านนะคะ เมื่อวานก็ตัดไปแล้วต้นหนึ่งค่ะ ดูสิคะหญ้าหลังบ้านเริ่มเยอะแล้วนะคะ เมื่อวานก็มาเล็มๆต้นมะขามเทศนะคะ มาเริ่มจะรกใหญ่ค่ะ เมื่อวานเล็มต้นนี้กันนะคะ มะขามเทศมันค่ะ แต่เป็นฝักเล็กนะคะต้นนี้ ต้นนี้เราตัดตอไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ตัดใหม่แตกใหม่ก็ใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าเภาจะไปตัดอีกต้นหนึ่งค่ะ ไปค่ะจะไปดูกัน หญ้าก็เยอะนะคะ ได้น้ำฝน ตัดถอนถากไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ มีต้นมะระขึ้นด้วยนะคะ ป้าเภาเคยเอามาปลูกค่ะ ปีนี้มันเลยแตกต้นนะคะ ต้นนี้เลยนะคะ ที่ป้าเภาจะมาตัดค่ะ เท่าที่ดูจะเห็นว่าต้นมันเอียงเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะตัดช่วงนี้เลยนะคะ ให้เหลือแต่กิ่งตรงๆตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวตัดไปได้เกาไปแน่นอนค่ะ มดแดงเยอะแยะเลยนะคะ กว่าจะตัดเสร็จนี่ สงสัยค่ะ วิ่งหนีมดแดง <laughs> แน่ๆเลย ตรงนี้นะคะที่เล็งเอาไว้แล้วค่ะ กิ่งนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอนกิ่งใหญ่ลงมาเลยนะคะ แล้วค่อยมาทอนให้เป็นกิ่งเล็กข้างล่างค่ะ นี่ขนาดป้าเภาลูบเฉยๆนะคะ ดูค่ะ ยังไม่ทันจะตัดเลยนะคะเนี่ย เอาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะคะ อ๋อป้าเภาลืมบอกไปนะคะต้นนี้เป็นกิ่งตอนค่ะ กิ่งมันเลยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพิ่งเลื่อยได้กิ่งเดียวเองนะคะ แต่ไม่ไหวค่ะ ต้องถอยก่อน มดแดงเยอะมากๆเลยนะคะ สู้ไม่ไหวค่ะ เยอะจริงๆ ป้าเภาคงต้องทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มดแดงเยอะค่ะ มันกัดเอานะคะ แล้วเดี๋ยวป้าเภาค่อยเลื่อย แล้วเอาไปลากทิ้งหลังบ้านนะคะ วันนี้คงต้องบ๊ายบายก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่ป้าเภาก็เลื่อยเสร็จแล้วนะคะ เอากองไว้ก่อนค่ะ มดแดงเยอะ กว่าจะเลื่อยเสร็จได้นะคะ วิ่งไม่รู้กี่รอบค่ะ เยอะจริงๆนะคะ มดแดง ได้แล้วภารกิจวันนี้ก็เสร็จสำเร็จแล้วนะคะ ตัดต้นไม้หลังบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ